สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้า Start to Add เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในพอร์ตของเราเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีการความพิเศษก็มีตัวหุ้นปันผลของเรานะครับ ที่เราสะสมมาขึ้น XD นะครับ XD ก็คือการประกาศจ่ายปันผลนะครับ วันปิดสมุดนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยว่า TTW เขาจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ กดเข้าไปที่ข้อมูลและสิทธิประโยชน์นะครับ นี่นะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ 8 กย 2564 นะครับ วันประกาศรายชื่อกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น 9 กย 2564 นะครับ วันจ่ายปันผล 23 กย 2564 นะครับ นี่ครับสำคัญตรงนี้ครับผมจ่ายเท่าไหร่ครับผม เงินปันผล 30 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ รอบประกาศ รอบผลประกอบการนะครับ 1 มกราถึง 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ก็คือครึ่งปีแรกนะครับ เงินปันผลจากกำไรสุทธินะครับ โอเค มาอยู่ที่ TTW นะครับ ก็กลับมาอยู่ที่พอร์ตของเรานะครับ สำหรับตัว TTW นี้เราจะได้ปันผลเท่าไหร่นะครับ เราก็เอา 300 ตัวนี้นะครับ มาคูณกับ 0.30 ก็คือ 30 สตางค์นั่นเองนะครับ ได้ประมาณ 90 บาทนะครับ ปันผลครั้งนี้จะปันผลเป็นเงินสดนะครับ จะโอนเข้าบัญชีของเราเลยนะครับ บัญชีที่เราใช้พอร์ตนี่แหละครับ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีของเราเลย ประมาณ 90 บาทนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ TTW ปิดอยู่ที่ 11 บาท 80 สตางค์นะครับ เราก็ยังถือว่าเราได้กำไรอยู่นะครับ เพราะว่าเขาปันผลมา 30 สตางค์ อันนี้ติดลบไป 20 สตางค์ ยังได้กำไรอยู่ 10 สตางค์นะครับ อันนี้คิดง่ายๆครับ แต่จริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ยิ่งลดเรายิ่งได้กำไรก็คือเราซื้อเพิ่มเข้าไปได้ราคาที่ถูกมากนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับผมก็ให้ดูแค่นี้แหละครับ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเฉยๆครับว่ามันมีการจ่ายปันผลแบบนี้นะครับ รวมๆแล้ว 1 ปีนะครับ TTW ก็จะได้ประมาณ 60 สตางค์นะครับ นะโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปผมจะมาอัปเดตอะไรข่าวสารให้ฟังอีก เจอกันครับ สวัสดีครับ